แล้วต่อไปนั่งสบายๆวางมือทั้งกายตรง สิ่งที่เราต้องฝึกฝนตลอดคือการ ฝึกให้รู้ตัวเอง ฝึกรู้ตัวเองเพื่ออะไร เพื่อควบคุมตนเองได้ ควบคุมทำไมเพื่อใช้ตัวเองให้ถูกต้อง รู้ตัวควบคุมตัวใช้ตัว จะให้เกิดประโยชน์ การที่จะให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยจึงต้องรู้ ตัวเองก่อน ก็รู้ตัวเองก็คือมีสัพพัญญะ สัพพัญญะในอิริยาบถนั้นๆพระอาจารย์ตรัสว่าเมื่อนั่งอยู่เธอก็รู้เธอนั่งอยู่ เมื่อฟังอยู่เธอรู้เธอฟังอยู่ เธออยู่ในกิริยาท่าทางอันใด พึงรู้ในกิริยาท่าทางอันนั้น ดังนั้นถ้าเราทำงานอยู่ก็จะรู้เราทำอยู่ การที่เรารู้เราทำสิ่งใดๆอยู่ จะได้ชื่อว่าเธอเป็นผู้มีสติเจริญสติ เมื่อเรามีสติปัฏฐานสี่ ท่านผู้มีสติอยู่ตลอดอย่างนี้ ไม่หลงกาละไม่ขาดสติ รู้เข้าใจในความเป็นจริง รู้ ไม่ก็รู้ขึ้นมาก็คุมตนเองได้นี่ ก็ย่อมทำให้เกิดกุศลกรรม ทั้งสามทางได้ เช่นกายเราก็คุมได้ เราคุมได้แล้วพอเรารู้ตัว กายกรรมวจีกรรมยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็คุมได้ มโนกรรมยากก็วจีกรรมก็คุมได้ ในเวลาเรียงพระเจ้าก็จะวางเรียงเป็นข้อๆ เอาของที่ไม่ยากขึ้นก่อน ที่ไม่ยากก่อน จะเอาศีลขึ้นก่อนสมาธิ เอาสมาธิก่อนปัญญา หรือของญาติโยมก็ทานขึ้นก่อนศีล ศีลขึ้นก่อนภาวนา ในขณะเดียวกันในการกระทำเอากายกรรมขึ้นก่อน วจีกรรม เอาวจีขึ้นก่อนมโนกรรม ก็เอายากที่สุดไว้ลำดับสุดท้าย แล้วทำอะไรที่ ไม่ยากก่อน ถ้าเราเข้าใจเช่นนี้เนี่ย เราก็จะได้หลักการ ปฏิบัติเพื่อ การดำเนินไปในชีวิตของเราในการที่เราจะต้อง ทำงานหรือบริหาร เรื่องกิจการต่างๆที่เราต้องเกี่ยวข้องอยู่หรือเราทำงานอยู่ในบ้านในเรือนเรา ก็เริ่มต้นทำอะไรที่มันทำได้ก่อน อย่าเพิ่งไปมองสิ่งที่มันยาก และเป็นหนักใจ เราก็ได้อุบายมาแล้วข้อหนึ่ง พระเจ้าวางหลักปฏิปทาน น่าศึกษายิ่งมีประโยชน์มาก อะไรที่ทำได้ไม่ยากทำก่อนเลย พอทำแล้วมันก็เป็นต้นทุน มันเกิดกำลังใจนะ มันเกิดความยินดีเกิดขึ้น ที่เราได้ทำสิ่งหนึ่งแล้วก็เกิดความสำเร็จผล มันก็จะเข้าไปสู่การทำอะไรที่ยากขึ้น เราก็ดูอะไรที่มัน ระดับกลางๆก็เข้ามาก่อน แล้วก็ดูที่ หนักๆยากที่สุดไว้สุดท้าย แล้วก็พัฒนาไปตามขั้นตามตอน ก็จะได้ความรู้ความเข้าใจในที่สิ่งที่มันไม่ยากด้วยได้กำลังใจด้วย เกิดความเชื่อมั่นในตัวเราด้วยว่าเรา มีความสามารถนะ ที่จะทำสิ่งนั้นๆได้ ด้วยตัวของเราเอง เราก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เราก็จะดำเนินชีวิตไปในเส้นทางที่ เราเคยมองว่ายากก็ไม่ยาก เราจะเดินไม่ถึงที่หมาย ภูเขาหน้าเบื้องหน้า ความสำเร็จผลมันก็อยู่ที่ก้าวแรกของเรา นั้นก้าวแรกที่เราจะยกย่างออกไปนั้น ถ้ายกย่างไปด้วยจิตที่มีความพร้อม มีฉันทะพึงใจ ที่จะกระทำมีความเพียร เพื่อ เพียรตามความพึงใจนั้นด้วยจิตจดจ่อ ในความเพียรที่พึงใจนั้นและใคร่ครวญ ในจิตที่จดจ่อ ตามความพึงในความเพียรที่พึงใจนั้น ตรงนี้เราเป็นการก้าวอย่างมี อิทธิบาทธรรมะ มีฉันทะอิทธิบาท มีวิริยะอิทธิบาท มี จิตตะอิทธิบาท มีวิมังสาอิทธิบาท ใครก็แล้วแต่ที่ก้าวไปด้วยอิทธิบาท ภาษาธรรมะเรียกก้าวไปด้วยฤทธิ์เป็นผู้มีฤทธิ์ มีอิทธิมีฤทธิก้าวไปด้วยฤทธิ อิทธิฤทธิ ก้าวไปด้วยความสำเร็จ อันจะปรากฏเกิดขึ้น ด้วยองค์ธรรมสี่ประการนั้น ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จผล อันความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาด ธรรมสี่ประการ ตามที่กล่าวมา จะไม่สำเร็จผล และความสำเร็จผลจะเกิดขึ้นเมื่อ มีธรรมสี่ประการในทุกๆเรื่อง เราลำดับเรื่องราวของชีวิตปัญหาอุปสรรคทำสิ่งที่ไม่ยาก ไปหาสิ่งที่ยาก ที่สุดตามลำดับ และทำด้วยความพึงใจ มีความเพียรชอบถูกต้อง ตรงวิธีการ ที่ทำให้ ที่จะก้าวไปสู่ความพึงใจที่จะทำสิ่งนั้นๆด้วยอะไรด้วยจิตที่ มีสติมีปัญญา ด้วยจิตที่จดจ่อ จิตที่แน่วแน่ และใคร่ครวญ และใคร่ครวญใส่ใจใคร่ครวญในด้วยในการกระทำนั้นด้วยจิตนั้น เรียกว่าคิดพิจารณาตลอดเวลา ในทุกขณะที่กระทำ เรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไข แล้วก็สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้น อย่างรู้เข้าใจในสิ่งที่กระทำให้เป็นธรรมะ มองทุกอย่างให้มันเป็นธรรมะ ในก้าวได้ก้าวไป จะค้าขายก็เป็นธรรมะ รับราชการก็เป็นธรรมะ จะทำสิ่งใดก็เป็นธรรมะ ธรรมะมันอยู่ในทุกๆอนู ในทุกเรื่องทุกราว ที่เรามองเห็น ความเป็นไป แห่งสภาพธรรมทุกอย่างตั้งภายนอกภายในเป็นธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือธรรมชาติของความจริง หรือความจริงที่มีอยู่ในธรรมชาติ ว่ามันมีความเป็นปกติเช่นนี้ จะได้ยินเสียงนกร้องก็เป็นธรรมะ ได้ยินเสียงคนร้องเพลงก็เป็นธรรมะ ได้ยินเสียงคนด่ากันก็เป็นธรรมะ ได้ยินเสียงคน ชื่นชมยินดีกันเพราะรักกันก็เป็นธรรมะ ได้เห็นทุกอย่างก็เป็นธรรมะ แม้เห็นสิ่งของวางอยู่ข้างหน้าก็เป็นธรรมะ สิ่งนี้ไม่มีชีวิตก็เป็นธรรมะ มีชีวิตก็เป็นธรรมะ แม้ความสกปรก ความไม่น่าดูไม่น่าชม ก็เป็นธรรมะ อย่าแต่สิ่งที่สะอาด และดูน่าชมก็เป็นธรรมะ ทุกอย่างเป็นธรรมะทั้งหมด ธรรมะก็จะเข้าใจในความเป็นจริงของทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าสิ่งเหล่านี้มัน เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ก็จะเกิดความเข้าใจในกฎอันหนึ่ง ที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ กฎอันหนึ่งคือความเป็นอนัตตา คือแสดงความจริงให้เห็นในธรรมะทั้งปวงว่า เป็นสิ่งที่บุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลาย คือไม่ว่าดีหรือไม่ดีชอบไม่ชอบ ก็มองอย่างเข้าใจเป็นธรรมะ ถ้าเข้าใจแล้วก็คือไม่ยึดถือยึดมั่น ในสิ่งนั้นๆก็ไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก เพราะเรามักจะยึดถือยึดมั่นเป็นปกติ ด้วยอำนาจของกิเลส เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้น เกิดความอยากขึ้นก็ยึด เราอยากก็จะยึดทันที อยากยึดเกี่ยวข้องอยากยึดเกี่ยวข้อง และกระทำ พยายามกระทำเพื่อสนองตอบความอยากนั้น ก็เราก็ไปดึง ก็ไปถือไปจับไปฉวย เพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนั้น ตรงนี้แหละทำให้เราผิดธรรมะ ที่เพราะอะไรเพราะธรรมะเป็นสาธารณะ ไม่สามารถไปใครไปถือเป็นเจ้าของได้ มันเกิดขึ้นตั้งก็ดับไป มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มีสภาพธรรมที่จะเกิดตั้งก็ดับไป หาความเป็นตัวตนแท้ที่เราจะจับยึด เราจะครอบครองนั้นไม่ได้เลย ที่สุดไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ต้องคืนสู่ ธรรมชาติ และต้องเป็นไปตาม ธรรมชาติ ที่แสดงความจริงว่าที่สุดแล้วนั้นสุญญตะ ว่างเปล่า มันว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนไม่ใช่ว่างแบบสเปซ ไม่ใช่ว่างแบบช่องว่าง ในสิ่งที่มีนั้นมัน หาสาระแก่นสาร ความจริงแท้ ความเป็นตัวแท้เที่ยงแท้ไม่ได้เลย ที่เห็นนั้นจริง เราได้เห็นจริง สิ่งที่เห็นนั้น ไม่จริง ไม่จริงก็มันเป็นภาวะอันหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ภาวะ เรียกว่าภาวะแปลว่าธาตุ ภาวะที่ตั้งขึ้นหรือธาตุตั้งขึ้น ทิตวาสาธาตุ สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นแล้วนั้นเทียว ธรรมทิตตา ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเช่นนี้ ธรรมนิยมตามีความกำหนดแต่เป็นธรรมดาว่าสัพเพสังขารานิจจติ ว่าสัพเพธัมมานัตตาติ ว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดขึ้น เกิดขึ้น ตั้งขณะหนึ่งอุปาทะเกิดทิฏฐิตั้งวยะเสื่อมเกิดตั้งเสื่อมเกิดตั้งเสื่อม ในทุกๆเรื่อง เราก็จะเช่นนี้ขึ้นมา ตรงนี้มันเป็นเรื่องของความรู้แล้ว ใครก็ได้แต่ที่เข้าใจเช่นนี้ได้จริง ก็จะเกิดความเห็นที่ถูกต้อง เป็นความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้ที่เข้าใจกฎ ธรรมชาติ เข้าใจธรรมะ และ มีความรู้เข้าใจในกฎแห่งกรรมเชื่อกฎแห่งกรรม ที่จะนำไปสู่ความรู้เข้าใจใน ธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้ก็คือกฎอนัตตา เห็นความจริงของความอนัตตา หาตัวตนไม่ได้ในสิ่งเหล่านี้ มีสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ในธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้นั้น ทรงชี้ให้เห็นความจริงของความไม่เที่ยง ก็คือความทุกข์ เอาตัวที่เรา ไม่ต้องการคือทุกข์ และชี้เห็นสิ่งเราต้องการก็คือสุข สุขก็คือ ทุกข์ที่มัน ทุกข์ที่มันตรงข้ามทุกข์ก็คือสุข คือทุกข์คือคับแค้นสุขก็ไม่คับแค้น ทุกข์ก็ไม่ชอบสุขก็ชอบ อันสุขก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับทุกข์ที่ไม่ชอบก็คือชอบ ก็เราเรียกสมมติว่าเป็นสุข เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับคำว่าทุกข์ คือสิ่งไม่ชอบใจ อันชอบไม่ชอบนี้จึงเป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิ เป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจเรื่องของธรรมะ จึงชอบ และไม่ชอบ และที่สุดเราก็จะติดอยู่ในบ่วงของความชอบและไม่ชอบที่เราผลิตขึ้นมาเอง ว่าเราตัวนี้ก็คือจิตเนี่ยมันผลิตขึ้นมา และสิ่งใดหนอจะไม่เกิดการชอบและไม่ชอบ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ประกอบกับจิตจิตเร่าร้อนเศร้าหมอง สิ่งนั้นจะเกิดทำให้จิตนั้นเห็นผิดรู้ผิด และเข้าไปติดในอารมณ์นั้นๆเรียกสิ่งนั้นว่ากิเลส เรียกลักษณะธรรมเรียกว่าอวิชชา คือความรู้ความเห็นที่ผิดไป เมื่อมันผิดไปแล้วมันก็กระทำความผิดนั้นเรียกว่าสังขาร อวิชชากับสังขารเนี่ย ยิ่งทำให้เห็นการดำเนินวิถีจิตก็เกิดขึ้น เกิดปฏิสนธิจิตปฏิสนธิของวิญญาณขึ้น มีปฏิสนธิ ของจิตขึ้นมา ก็มีการย้ายสภาพของสังขารการกระทำที่มีกระทำอะไรไว้ก็ย้ายมา ในรูปของกรรม อารมณ์ คือสภาพที่เราเข้าถึงอารมณ์นั้นๆจากการกระทำเรื่องนั้นๆแล้วการทำสิ่งใดๆไว้ก็ จะย้ายมาในรูปจะย้ายมาโดยจิตเข้าถึงในอารมณ์ของการกระทำ แล้วก็ มันก็จะจำภาพการกระทำนั้น เป็นภาพการกระทำปรากฏเกิดขึ้นณขณะจิตนั้นมันย้ายภาพมาด้วย เมื่อภาพปรากฏเกิดขึ้นภาพของนิมิตภาพของคติของภพก็เกิดขึ้น ภาพกรรมที่กระทำไว้ ปรากฏเกิดขึ้น จากการที่จิตยังจดจำอารมณ์ เรื่องราวจากการกระทำนั้นก็สร้างภาพขึ้น และสร้างมันมโนขึ้นมันสร้างภาพ แล้วก็รับผลของแล้วก็สร้างภพ ภาวะ ตามภาพนั้น ถ้าภาพนี้ดี ภพภาวะ ก็จะดี ภาพนี้ไม่ดีภพภาวะก็จะ ไม่ดี เพราะมันก็จะเอาสิ่งที่ดีและไม่ดีนั่นนะ ไปปรากฏ เข้าไปสู่การกระทำไปตั้งขึ้น ในเกียรติกรรม และวิญญาณก็ขนถ่ายสิ่งที่เกิดมีความรู้สึกนั้นไปตั้งในเขตกรรม เหมือน เมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้าที่ไปโปรยลงไปปลูกลงบนแผ่นดิน ที่มีเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว อันภาวะก็จะเป็นตัวเป็นพื้นแผ่นดินของการปลูก ไปเกิดความเจริญเติบโตเรียกว่าเกิดชาติ ชาติขึ้น อันชาติเร็วชาติไม่เร็วดีไม่ดีก็อยู่ที่พันธุ์กล้า เมื่อพันธุ์กล้านั้นตกลงในเขตกรรมก็ต้องเกิดพืชผลขึ้น เมื่อเกิดพืชผลขึ้นกฎธรรมชาติก็ชี้ว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเกิดขึ้นตั้งดับ พอเกิดตั้งดับก็เข้ามาจับทันที อันนี้พอเกิดตั้งดับนั้น เมื่อจิตมันไปคัดค้านธรรมชาติ มันก็ยากที่ จะทนทานได้ เมื่อมันยากทนทานได้ยากเท่าไหร่ มันยากเท่าไหร่ มันก็จะยึดมากเท่านั้น ยึดมากเท่าไหร่ทุกข์มากเท่านั้น ฉะนั้นเหตุปัจจัยของทุกข์จึงเกิดขึ้นจาก ความยุ่งยากที่เกิดขึ้นจากความอยาก อยากเท่าไหร่ยึดมากยึดมากก็ทุกข์ เมื่อความอยากเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะมันผิดหวัง คนที่ผิดหวังผิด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  หรือคนที่สมหวังสมหวังสมหวังหวัง ทั้งสองอย่างเนี่ย มันก็จะสร้างความรู้สึกกันหนึ่งคืออยากอยากอยาก มันก็จะอยากมากขึ้น เพราะความอยากนี้มันก็จะสร้างขึ้นจากการไปเสพในอารมณ์นั้น อารมณ์นี้เกิดขึ้นจากความผิดหวังอารมณ์นี้เกิดจากความสมหวัง ก็จะมียิ่งสมหวังก็ยิ่งอยากมากขึ้นไปอีก อยากในสิ่งที่ต้องการ สิ่งนี้ว่าอยากในสิ่งที่ไม่ต้องการ จะเกิดภาวะวิภาวะขึ้นมา เพราะว่าคือต้องการให้มีในสิ่งนี้สืบต่อเนื่อง มีความเห็นขึ้นมาว่ามันมีความสืบเนื่องไม่ขาดสูญ ก็สร้างความเห็นขึ้นมาสิ่งนี้ มันขาดสูญ ก็เกิดสภาพธรรมของความการเข้าไปจับไปรู้ไปเห็นเกิดความเห็นเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดความเห็นนี่มันเป็นผลที่น่าสนใจมาก เมื่อเกิดความเห็นขึ้นไปเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็เกิดเป็นโรคเป็นภัย เกิดขึ้นกับในหนึ่งจิตนั้น โรคภัยนี้เกิดขึ้นทันทีทุกโรคภัยก็เกิดขึ้น นั้นทุกโรคภัยเกิดขึ้นเพราะอำนาจของอวิชชาที่อยู่ในจิตนั้นของทุกคน นั้นทุกคนจะเป็นคนที่มีโรคทุกข์ภัย กำลังเติบโตอยู่ทุกขณะทุกเวลา และโรคทุกภัยที่เกิดขึ้นจึงให้ผล ต่อการดิ้นรน เพื่อหลีกหนี ดิ้นรนเพื่อออกมาจากสิ่งนั้นที่เป็นโทษทุกข์ภัยนั้น แต่เราดิ้นรนหลีกหนีด้วยการไปแสวงหา เพื่อต้องการหนีจากสิ่งหนึ่ง ไปหาสิ่งหนึ่ง ได้ก็ทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อต้องการสิ่งหนึ่ง แต่ไม่ว่าเราจะทิ้งสิ่งใดมาสิ่งใดหนีไม่พ้นอยู่ในการทำงานของจิตแค่เพียงสี่ธาตุเท่านั้นเอง นี่ไม่พ้นที่จิตหรือวิญญาณนั้นจะเข้าไปรู้ใน ตั้งอยู่ในรูป ตั้งอยู่ในเวทนา สัญญาสังขาร มันก็จะวนอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะสร้างอำนาจหนึ่งเรียกรูปนามหรือขันธ์ห้าขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการ อันรูปนามหรือขันธ์ห้าจึงเป็นผลอันเกิดขึ้น เป็นผลเกิดขึ้นจากการกระทำ ที่เกิดขึ้นด้วยความอยากความต้องการ มีความอยากความต้องการพยายามกระทำจึงให้ผลเป็นรูปนามขันธ์ห้า ไอ้ชาติตรงนั้นจะเป็นชาติของหางกามมังกา ตัวเราของเรา ตัวของเราที่ตอบสนองตรงนั้นคือรูปนามขันธ์ห้า รูปนามขันธ์ห้าตรงนี้จึงเป็นตัวศึกษาว่าเป็นที่ตั้งของทุกข์ ทุกข์ความจริงคือทุกข์เกิดขึ้น อันปรากฏอยู่ในขันธ์ทั้งห้านี้ อันที่เป็นที่ยึดเหนี่ยว การยึดเหนี่ยวคือเข้าไปอุปทานถือในกองทุกข์นี้ถือในก้อนทุกข์นี้ จึงต้องรับผลแห่งความทุกข์นั้นอันจากการเข้าไปถือ อันทุกโรคภัยทั้งปวงที่เกิดขึ้นเพราะเราไปถือไปจับไปยึด พระเจ้าก็สังเคราะห์ตรงนี้ออกมาได้ แล้วมาบอกเราว่าคือตรัสรู้ของพระองค์เจ้า ว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะไปยึดถือ และอะไรเป็นปัจจัยเกิดการยึดถือล่ะ แต่ละยึดถือ เราก็ต้องไปดูเหตุ เรามักจะเราเมื่อเราก็จะมีความต่างกันในการ กระทำบางทีเรารู้ว่าสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ทำให้เราเกิดขึ้น เราจึงพยายามที่จะทำลายสิ่งนั้นให้สิ้นไป เช่นสิ่งนี้เป็นโทษเราก็ทำลายสิ่งนี้ แต่ในพระศาสนาหลักธรรมะนี่มันไม่ใช่ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดขึ้น เราต้องดูสิ่งใดทำให้เกิดและทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นล่ะ ไม่ใช่สิ่งนี้จะสูญไปด้วยการทำลายสิ่งนี้ จะต้องดูเหตุของสิ่งนั้นว่ามันอะไรทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ตรงนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ เราอาจจะคิดได้ว่าเราเป็นทุกข์เพราะเรายากจน แต่การที่เราจะทำลายความยากจน นั้น ความยากจนมันไม่ได้มีตัวตน มันเป็นสภาพธรรม เราเลยมาเกิดความรู้สึกว่าเพราะเราเนี่ยยากจน เราจึงต้องทำลายตัวเรา เราจะกลายเป็นการทำลายตนเอง เกลียดแค้นจริงชังตนเองหรือใครทำให้เรายากจน แล้วก็ไปโทษคนนั้นคนนี้ แต่แท้จริงแล้วเนี่ย ในทางกระบวนการพิจารณาในทางธรรมะเนี่ย มันต้องรู้ว่าอะไรจะเป็นเหตุให้เกิดความยากจน การที่ทำให้ความยากจนสิ้นไปนั้น ทุกสิ้นไปต้องไปดูที่เหตุของสิ่งนี้ สิ่งมันเป็นผลเท่านั้นเอง ต้องสืบหา สืบสาวไปหาเหตุ ปัจจัยของสิ่งนี้ สืบไปหาเหตุปัจจัยของสิ่งนี้ จึงทำให้สิ่งนี้สิ้นไปได้ ก็ไปดูที่เหตุ การแก้ไม่ตรงเหตุยังเกิดมาสู่การทำลายตนเอง บุคคลผู้อื่น สิ่งต่างๆ อย่างขาดความชอบธรรมะ ขาดความเป็นเหตุเป็นผลทางธรรมะ ก็เราไปดับ แต่ที่เราจะดับเหตุก็ไปดับที่ผล การไปดับที่ผลกลับกลายเป็นสร้างเหตุใหม่ขึ้นมา เพื่อต้องรับผลต่อไปต่อไป เพราะเหตุมันไม่ดับ เราไปก่อเหตุใหม่ ก่อเหตุใหม่ ก่อเหตุใหม่ ยังไม่ยอมสูญสิ้น เช่นเวทนาความรู้สึก ความรู้สึกที่เราไม่ชอบใจ เราจึงต้องการหาความชอบใจ การหาความชอบใจจะไม่เกิดตัณหาขึ้น เพื่อแสวงหาความชอบใจเพราะไม่ชอบใจในสิ่งที่มีความรู้สึกนี้ หรือความรู้สึกนี้ชอบใจเราอยากได้แล้วก็แสวงหาสิ่งที่ต้องการความชอบใจ เราต้องการความชอบใจเกิดขึ้นกับแสวงหาความชอบใจนั้น โดยเราไม่ได้ทำเหตุนั้นให้มันตรงกับผล แต่กลับหาผลนั้นขยายเป็นเหตุใหม่ เอาเหตุมาเป็นผลเอาผลมาเป็นเหตุ แล้วก็เหตุมาเป็นผลจึงเกิดเป็นวงจรของชีวิตที่เรียกว่าวิถีจิต หรือปฏิสมบัติธรรม หรือวัฏสงสารมันวนเวียนอยู่ความเป็นเหตุเป็นผลเหตุเป็นผลเหตุเป็นผลเช่นนี้ไม่จบไม่สิ้นเพราะความว่าไม่รู้ไม่เข้าใจในธรรมอันควรรู้ควรเข้าใจก็คือสัจธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้ชอบประกาศแสดงไว้ในความเป็นจริงอันควรรู้เข้าถึงคือกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติตัวนี้แสดงความเป็นอิทัปปัจจยตาปฏิสุบาทธรรมโดยแสดงความจริงแท้ของธรรมทั้งหลายว่ามันเป็นอนัตตา ถ้าเราจับหลักนี้ได้ เนี่ยนิพพานอยู่ตรงเนี้ย เราจะดับทุกข์โรคภัยได้ทุกขณะ ที่เรากำหนดรู้เข้าใจ ควบคุมตนเองได้ และจะใช้ตนให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ผู้ที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตประโยชน์สุดนั้น จึงไม่ใช่แค่เพียงวิงวอนเรียกร้องเรียกหา พูด หรือตั้งเครื่องบวงสรวงต่างๆนานา แต่จะต้องไม่รู้แต่ต้องพัฒนาจิต รู้ให้จิตให้เกิดการรู้ เกิดตัวรู้ เป็นตัวรู้ที่มีคุณภาพ ตัวรู้ที่มีคุณภาพมีความบริสุทธิ์มีความตั้งมั่น มีความเหมาะควรการงาน ตัวรู้นี้เกิดขึ้นโดยการพัฒนาจิตซึ่งมีตัวรู้อยู่แล้ว ทุกคนมีต้นทุนเท่ากันมีตัวรู้เท่ากันทั้งหมด แต่สิ่งที่มันเป็น เหตุเป็นปัจจัย อันสืบเรื่องนี้ต่างกัน ต่างกันเพราะความไม่รู้เข้าใจที่ต่างกัน แต่เรารู้เข้าใจเหมือนกันตรงกัน ทุกคนจะกลับมาที่ตัวรู้ที่ถูกต้องเป็นธรรมะอันเดียวกัน เมื่อเป็นธรรมะอันเดียวกันคนตัวนี้ไม่ได้มีความต่างกันเพราะสมมุตินั้นทิ้งไปบัญญัติไม่มี เพราะธรรมมันเป็นที่สุดของทุกคนอันเสมอกันก็คือความบริสุทธิ์ เมื่อความบริสุทธิ์เกิดขึ้นความเป็นตัวตนบุคคลหญิงชาย ทุกอย่างตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย มีแต่ความบริสุทธิ์ที่สะอาดที่เหมือนกันเสมอกัน และไร้ความเป็นตัวตนตรงนี้ไม่มีความเป็นตัวตนอยู่ อันธาตุธรรมธาตุอันแท้ที่แท้จริงแล้วกลับคืนสู่คำว่าพุทธธาตุธาตุพุทธรู้อันเสมอกัน ดังนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้คน ผู้ที่รู้จริงๆท่านจึงละความเบียดเบียน เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏนั้นเป็นเรื่องของวัฏฏะสงสาร เช่นสามเณรน้อย พระอาจารย์ ไปพลาดพลั้งทำให้สามเณร ตาแตก ก็เลยไปเอาพัดโบกไปโดนตาแตกเข้า สามเณรบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระ อรหันต์แล้ว สามเณรก็เมื่อมือนี้ กำเบ้าตาที่เลือดทะลักแล้วก็ค่อยออกไปไม่พูดสักคำ ไม่ส่งเสียง ให้ครูบาอาจารย์ท่านทราบว่าวันนี้ ตาผมแตกแล้วเพราะ ด้ามพัดที่หลวงปู่ได้พัดออกมาโดนตาผม ก็ไปปัดกวาดเช็ดถูหน้าศาลา พอ หลวงตาครูบาอาจารย์ออกมา เห็นข้าวรู้ข้าวอุทาน แล้วก็ตกใจขอขมากรรม ว่าท่านจะได้ถือโทษเลยของเป็น ไม่ได้เจตนาก็เป็น งดโทษเถิด สามเณรบอกว่าไม่ใช่ความผิดของหลวงตา ไม่ใช่ความผิดของ กับผมเป็นเรื่องของวัฏฏะสงสาร หลวงตาสะดุ้งตื่นขึ้นมาตื่นคือจิตตื่น โอ้นี่สามเณรไม่ใช่ธรรมดาแล้ว เมื่อไปถึงพระเชตวันก็เฝ้าพระ พุทธองค์กราบทูลพระองค์ทราบ พระองค์ทรงสาธุการ ด้วยสำเนียงนั้นเข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วพอรู้แล้ว เมื่อรู้แล้วก็คุมตนเองได้ และใช้ตนให้เกิดประโยชน์ไม่เอะอะโวยวายไม่วุ่นวาย ไม่ได้ไปด่าใครไปว่าใครไปชมใครทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย และใช้ประโยชน์สูงสุด ในโอกาสที่มี เวลาที่เหลือนั้น ให้ถึงให้ได้ โอกาสเวลาที่มีนั้นทุกคนมีไม่เท่ากัน แต่ถ้าใช้เป็นนั้นประโยชน์ย่อมถึงได้เสมอกันถ้าใช้เป็น เรามีข้อจำกัด มีข้อจำกัดมีข้อเกื้อกูลที่ต่างกันด้วยผลกรรม แต่ถ้าเราใช้เป็นใช่มี คุณภาพ คนที่มีโอกาสมากโอกาสน้อยเวลามากน้อยมีเครื่องสิ่งเกื้อกูลมากน้อยไม่ต่างกัน แต่ไม่ได้เป็นตัวบอกว่า จะถึงประโยชน์นั้นต่างกัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถึงได้อย่างเสมอกันสูงสุดเท่าเทียมกัน ดุจทุกบุคคล ที่เข้าสู่พระพุทธศาสนา จะเป็นเณรน้อย จะเป็นพระเล็กพระน้อยพระใหญ่จะเป็นลูกกษัตริย์ลูกชาวบ้านขอทาน เมื่อเข้ามาแล้วใช้โอกาสเวลาสิ่งพร้อมความพร้อมที่มีนั้น สำคัญให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่า ทุกคนมีคุณค่าแห่งชีวิตถ้ารู้ว่าชีวิตมันมีค่าอยู่ที่เรารู้ จึงต้องรู้ให้การรู้ถึงซึ่งคุณค่าของชีวิตก็คือความมีธรรมะ อันทุกชีวิตมีธรรมะเท่าเทียมกัน คือมีความให้เห็นความเป็นจริงเท่ากัน มีความเกิดขึ้นตั้งดับไปเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด อันสิ่งที่เรามีความเหมือนกันโดยธรรมะเนี่ยยุติธรรม ต่อการที่เราจะพัฒนา ให้เรานั้นรู้เข้าใจในธรรมะ เพื่อประโยชน์สุดก็คือความดับทุกข์ได้อย่างเท่าเทียมกันนี่คือพระพุทธศาสนา ที่เป็นศาสนาสากลไว้ด้วยเรื่องของการศึกษา ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติศึกษาที่เรียนรู้ไม่ยากเลย เพียงแต่เราตื่นขึ้นมา และมองทุกอย่างอย่างเป็นนักสังเกต เป็นนักพิจารณา อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อจนพิจารณาเห็นความเป็นเหตุเป็นผลโดยธรรมะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เห็นเป็นความเป็นจริงโดยธรรมะว่าอ้อมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ใครเข้าถึงตรงนั้นได้จิตสบายเบาสงบ แม้อยู่คนเดียวก็มีความรื่นเริงบันเทิง ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งใดๆอีกแล้วเพราะเรามีธรรมะเป็นที่พึ่ง เราพึ่งตนได้พึ่งธรรมสมดังพระพุทธวจนะที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าให้พึ่งตนพึ่งธรรมนั่นคือที่สุดแห่งการศึกษาธรรมในชีวิตเพื่อที่สุดคือการรู้ธรรมเพื่อดับทุกข์ดับโรคภัยที่แท้จริงและทำได้จริงด้วยตัวเราเอง ยัตถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตดินนัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวสมิชตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพบีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวันตรายโยสุขีนิกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจวุตปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุทธิพระวันตุเต